ขอโทษนะครับ อันนี้เป็นรถรับส่งอะไรเหรอฮะ รถรับส่งอะไรเหรอครับ อ๋อไปรับลูก อ๋อ นึกว่าเป็นบริการสถานความงาม ขอบคุณมากครับ สัมภาษณ์แล้วนี่เป็นยานพาหนะของ บุคคลทั่วไปนะครับ เพื่อไปรับลูก ก็เพิ่งทราบนะฮะว่ามียานพาหนะแบบนี้ ตอนแรกนึกว่าเป็น พาหนะให้บริการคลินิก สถานเสริมความงามอะไรทำนองนี้ครับ ก็เป็นยานพาหนะทางเลือกอีกแบบหนึ่งนะครับ ท่านผู้ว่า เราคงจะต้องส่งเสริมนะ ให้ประชาชนมีทางเลือกในการเดินทางหลากหลายแบบนะฮะ อย่างที่ผมใช้อยู่นี่ก็เป็น ล้อเดียว Electric Unicycle อย่างสุภาพสตรีท่านนี้ก็เป็น รถ4ล้อไฟฟ้าพวงมาลัยซ้ายนะฮะ <laughs> แปลกดีครับ เนี่ยผมขี่ล้อเดียว วันๆได้เห็นอะไรแปลกๆ ตอนนี้ผมอยู่ใกล้ๆกับแฟลตการเคหะบางบัวนะครับ ใกล้จะมาถึง สถานที่ที่มี แมนโฮลหรือท่อพักน้ำที่หล่อทิ้งไว้ เรียงกันเป็นตับ ก็ยังอยู่นะฮะยังอยู่ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันครับบ๊ายบาย <laughs> โอเค โอ้วันนี้วันพุธใช่วันพุธมีตลาดนัดนะฮะมีตลาดนัด นี่ครับ โอเคก็ถือว่าเป็นการตรวจงานนะครับ ส่งการบ้านให้กับท่านผู้ว่าและทีมงาน แล้วก็สำนักงาน เขตหลักสี่ โอเค โอ้ ปากทางก็มีนะฮะนี่ขวามืออันหนึ่ง แล้วก็ซ้ายมืออีกเป็นตับเลย โอเคครับ เส้นทางกลับรถใต้สะพาน ข้ามคลองลาดพร้าวนะฮะตรงวัดบางบัวแถวๆเนี่ยนะครับ เส้นทางแย่มากครับ นี่ขนาดฝนไม่ตกนะฮะ การเดินทาง แต่ก่อนเนี่ยรถยนต์กลับได้แต่ตอนนี้รถยนต์เข้ามาไม่ได้นะครับ ได้เฉพาะมอเตอร์ไซค์ ตอนนี้ผมขี่ล้อเดียวถ่ายให้ เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเนี่ยฮะ มันขรุขระมากครับ นี่ขนาดกลางวันนะฮะ <laughs> กลางคืนนี่ อันตรายครับแล้วไม่มีไฟด้วย นะฮะ ที่เห็นข้างหน้านี่ก็คือคลองลาดพร้าวหรือแถวนี้ก็เรียกคลองบางบัวนะฮะเนี่ยดูพื้นเนี่ยพื้นถนน นะฮะส่วนฝั่งนี้ ฝั่งซอยเลขคี่นะครับ ก็จะ ดีกว่าฝั่งเลขคู่หน่อยนึง วันนี้ระดับน้ำในคลองบางบัวหรือคลองลาดพร้าวเนี่ย ค่อนข้างสูงนะฮะ นะครับ โอเค ที่เห็นข้างหน้านั้นคือสถานีรถไฟฟ้า BTS บางบัวครับ เอาละครับ ผู้ตรวจการล้อเดียวรองคนึง <laughs> signing off แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ